สวัสดีครับพี่น้องครับผมอาจารย์ดร.ทองพุทธลอดนะครับวันนี้จะมาแบ่งปันในเรื่องของ HACCP Codex นะครับเป็นเรื่องของมาตรฐานเกี่ยวกับทางด้านของ food นะครับ วันนี้เราจะคุยกันว่านะครับ HACCP คืออะไรนะมีประโยชน์อย่างไร นะครับแล้วถ้าจะขอการรับรองจะขอยังไง นะได้มาแล้วจะรักษาไว้ได้อย่างไร แล้วมันมีข้อกำหนดอะไรบ้างที่เราต้องปฏิบัติโอเคไหมครับ เอาละพี่น้องครับถ้ามีคนมาถามว่าเอ้ย HACCP คืออะไร นะครับ HACCP ก็คือนะครับ HACCP Analysis Critical Control Point ก็เป็นนะครับนะวิธีการนะครับในการที่จะควบคุม ในเรื่องของการปนเปื้อนของเคมีชีวภาพกายภาพนะไม่ให้เกินขีดอันตราย ตัวนี้จะเป็น subset ของ GMP Codex ถ้าทำ GMP นะครับนะ ยังไม่พอสำหรับอุปโภคโดยเฉพาะตัวที่ต้องบริโภคเข้าไปต้องมี HACCP ด้วยนะตัว GMP เนี่ยจะเป็นลักษณะของ Prerequisite Program ก็เป็นเรื่องของการควบคุมสภาพแวดล้อมต่างๆเพื่อไม่ให้เกิดการปนเปื้อนของเคมีชีวภาพกายภาพ เรื่องอาคารสถานที่เรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกเรื่องของเครื่องจักรนะครับเรื่องของนะครับสุขลักษณะส่วนบุคคลเรื่องของการบำรุงรักษาเรื่องของสุขาภิบาลนะครับเรื่องการทำความสะอาดเรื่องการควบคุมการผลิตเรื่องการขนส่งเรื่องของฉลากเรื่องอบรมอะไรแบบนั้นเนี่ย แต่ถ้าเป็น HACCP เนี่ยจะเน้นในเรื่องของ process และก็ products ใช่ไหมจะเข้มข้นขึ้นนะครับถ้ามี GMP นะครับนะยังไม่พอสำหรับการที่จะบริโภคเข้าไปต้องมี HACCP ด้วยละวันนี้มาขยายผล HACCP กัน HACCP คืออะไรนะครับก็เป็นนะครับนะระบบหนึ่งที่ใช้ในการควบคุมนะครับการปนเปื้อนของเคมีชีวภาพกายภาพโดยเน้นการควบคุม process และ products นะครับทีนี้เนี่ยนะครับประโยชน์ของมันเนี่ยนะ ก็จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมีความเชื่อมั่น ในเรื่องของความปลอดภัยทางด้านอาหารว่าจะไม่มีการปนเปื้อนของเคมีชีวภาพกายภาพเกินขีดอันตรายใช่ไหม แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเราจะขอ HACCP จะขออย่างไง คำถามนี้นะผู้บริหารชอบถาม ถ้าเราจะขอ HACCP นะครับก็ต้องมีการ ก่อนขอต้องเตรียม5ขั้นตอนระหว่างขอต้องให้ CB เข้าตรวจแล้วก็หลังขอเนี่ยก็ต้องมีการรักษาและการพัฒนาใช่ไหมฉะนั้นก่อนขอเนี่ยนะครับก็ต้องเตรียมอะไรบ้างเตรียม5ขั้นตอนครับมีอะไรบ้างครับ1ก็ต้องอบรม นะอบรมนะ2นะครับก็ต้องมีการนะ อาจจะทำเอกสารใช่ไหม3ก็คือต้องมีการประกาศใช้ถูกไหม4เนี่ยจะต้องทำอะไรครับนะข้อ4เนี่ยนะครับจะต้องมีการ ตรวจติดตามภายใน5ก็คือทบทวนฝ่ายบริหาร นะครับ เอาละเมื่อเรามีการเตรียมทั้งหมดเนี่ยนะครับนะ5ขั้นตอนละ จากนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องมีการ ขอละให้หน่วยงาน CB เขาเข้าตรวจถ้าตรวจแล้วปรากฏว่ามันสอดคล้องก็คือผ่านถูกไหมถ้าไม่สอดคล้องก็คืออะไรฮะถ้าไม่สอดคล้องก็ออก NC เพื่อให้เราเนี่ยดำเนินการแก้ไขและป้องกันสุดท้ายก็ผ่านครับหลังขอก็ต้องมีการรักษาและพัฒนาใช่ไหม ก็คือ1ก็ต้องมีการทำอย่างต่อเนื่องเนาะนะครับ2ก็ต้องมีการนะครับทุก1ปีต้องให้ CB เข้าตรวจเพื่อนะครับนะ ตรวจติดตามเขาเรียกว่า surveillance เนาะแล้วก็ ทุกครั้งนะครับเมื่อครบ 3 ปีเนี่ยก็แสดงว่าใบประกาศมันหมดอายุละเราต้องให้ CB เข้าตรวจเพื่อทำ recertify ถูกปะแล้วทุกครั้งที่มีการ up version เนี่ยเราก็ต้อง up version ให้จบภายใน 3 ปีเนาะเอาละเรามาขยายผลที่หนึ่งครับว่า ก่อนขอเนี่ยนะครับต้องเตรียมอะไรบ้าง อบรมต้องอบรมอะไรบ้างนะหนึ่งก็คือต้องอบรมข้อกำหนดแหละ อบรมตรวจติดตามภายในทบทวนฝ่ายบริหารแหละแล้วก็อบรมการประเมินความเสี่ยง อบรมเสร็จแจกใบประกาศนั่นนี่โน่นนะครับก็โอเค ให้soft file ไปจบไม่ยาก จากนั้นคือเอกสารก็ต้องทำ SOP ทำคู่มือทำ SOP ทำ WI นะครับทำ แบบฟอร์มการบันทึกทำ support document แล้วมาขึ้นทะเบียนมีการควบคุมมีการแจกจ่าย มีการนะครับทำ master list ถูกไหม นะครับว่า อันนี้คือต้นฉบับนะ มีการแจกจ่ายออกไปก็คือสำเนาควบคุมนะ ถ้าหน่วยงานภายนอกมาขอก็ต้องสแตมป์สำเนาไม่ควบคุมนะ รับของเก่ากลับมาก็ต้องสแตมป์ยกเลิกนะครับ ทุกคนไม่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงเอกสารโดยพลการได้นะครับ จะต้องนะ ทำใบดานะครับ แจ้งมาที่ center นะครับเขาเรียกว่า Document Control Center ถ้าเกิดว่านะครับมีการอนุมัตินะครับเขาก็จะดำเนินการให้แล้วก็มีการแจกจ่ายชุดใหม่ไปก็รับชุดเก่ากลับมาต่างคนก็ต่างเซ็นรับเพื่อให้ได้เป็นเอกสารฉบับปัจจุบันนะครับ อันนี้คือเรื่องของเอกสาร อันที่ 3 คือการประกาศใช้ฝ่ายบริหารก็ต้องมีการกำหนดทิศทางขององค์กรในเรื่องของอาหารปลอดภัย มีการกำหนดนโยบาย มีการกำหนด KPI มีการแต่งตั้งคณะทำงาน มีการแต่งตั้งทีม Internal Auditor แล้วก็มีการ set up ระบบ implement ระบบ ตรวจสอบระบบ แล้วก็ปรับปรุงระบบตามกระบวนการของ process approach ทุกคนต้องรู้ input process output ถูกไหม นะครับ นั่นก็คือลักษณะของฝ่ายบริหาร เสร็จแล้วก็ต้องมีการสื่อสาร มีการสร้างการตระหนักใช่ไหม แล้วก็ต้องมีการติดตาม มีการทบทวนเพื่อนำไปสู่การแก้ไขและการป้องกัน นั่นคือหน้าที่ของฝ่ายบริหาร แต่ถ้าฝ่ายบริหารไม่มีเวลาก็สามารถแต่งตั้งตัวแทนได้ก็เรียกว่านะครับ management representative ใช่ไหม ตัวแทนผู้บริหารด้านคุณภาพใช่ไหมเสร็จแล้วนี่นะครับ หน้างานก็ต้องมีการเตรียมการสนับสนุนนะครับ เมื่อเรารู้นโยบายรู้เป้าหมายนะครับ เรามีแผนเรียบร้อย เราก็ต้องมีการเตรียมการสนับสนุน แล้วก็ลงมือทำตาม SOP ก็คือ do what you say say what you do ลงบันทึกติดตามเป้ากำกับความเสี่ยงใช่ไหมถ้าเกิดสมมติว่าเราดำเนินการไปแล้วปรากฏมันบรรลุเป้าแล้วก็ความเสี่ยงมันอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ แล้วก็ปรับปรุงต่อเนื่องครับ แต่ถ้าเกิดปรากฏว่า นโยบายมันปรากฏว่าเป้าหมายมันไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็ความเสี่ยงต่างๆเนี่ยมันคุม ไม่อยู่ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ เราก็ต้องดำเนินการแก้ไขและป้องกัน ถ้าแก้ไขป้องกันไปได้2ครั้งต่อเนื่องเนาะก็ต้องรายงานผู้บริหารเพื่อขอความชี้แจงต่อไปนะอันนี้คือเรื่องของการประกาศใช้ซึ่งเป็นนะครับขั้นตอนที่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง ต่อมาขั้นตอนที่3ครับก็คือการตรวจติดตามภายในนะฝ่ายบริหารต้องมีการจัดตรวจติดตามภายในอย่างน้อยปีละ1ครั้ง เพื่อเป็นการ validation เป็นการ verification นะครับโดยเอาหน่วยงานอื่นมาตรวจ นะว่าการปฏิบัติงานของเราสอดคล้องตามข้อกำหนดหรือเปล่า ถ้าสอดคล้องก็ปรับปรุงต่อเนื่อง ถ้าไม่สอดคล้องก็ดำเนินการแก้ไขและป้องกัน เพราะเขาจะออก CAR ให้เรา ก็คือ corrective action request เราต้องมาวิเคราะห์หาสาเหตุแนวทางการแก้ไขนะครับแนวทางการป้องกันกำหนดผู้รับผิดชอบกำหนดวันเสร็จ แล้วก็ขับเคลื่อนต่อไป นั่นก็คือเรื่องของ internal audit ต้องจัดให้มีอย่างน้อยขั้นต่ำปีละหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วก็เป็นการทบทวนฝ่ายบริหาร นะฝ่ายบริหารต้องเรียกประชุมเพื่อทบทวนว่าแต่ละหน่วยงานปฏิบัติสอดคล้องตามข้อกำหนดหรือไม่อย่างไร ถ้าเกิดสอดคล้องก็ปรับปรุงต่อเนื่อง ถ้าไม่สอดคล้องก็นำไปสู่การแก้ไขและการป้องกันนะครับ แล้วก็จัดทำรายงานการประชุมทบทวนฝ่ายบริหารขึ้นมาหนึ่งเล่ม อันนี้ก็คือขั้นตอนการขอถูกไหมครับ ถ้าเราอบรมเสร็จทำเอกสารเสร็จประกาศใช้เสร็จตรวจติดตามภายในเสร็จ ทบทวนฝ่ายบริหารเสร็จเอาละคราวนี้พร้อมละ เราก็ติดต่อหน่วยงาน CB หรือหน่วยงาน Certified Body หน่วยงานที่จะให้เข้ามา ให้มากับทำการรับรองเนาะนะครับหลังจากที่เขาเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเขาจะมาตรวจ ว่าเราปฏิบัติสอดคล้องนะครับตามข้อกำหนดไหม นะครับนะเขาก็จะถามถ้าเราตอบได้มีหลักฐานอ้างอิงสอดคล้องก็จะผ่าน ถ้าเราตอบได้มีหลักฐานอ้างอิงแต่ไม่สอดคล้องก็จะเป็น observe ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดรู้ว่าเราตอบไม่ได้หลักฐานก็ไม่มีก็เป็น major ตอบได้มีหลักฐานแต่ทำไม่ครบก็เป็น minor อันนี้คือเกณฑ์ของเขา แต่ถ้าเกิดเราผ่านก็คือผ่าน ถ้าไม่ผ่านเขาก็จะออก CAR ให้เรา เราก็ดำเนินการแก้ไขและป้องกันไปนะครับ สุดท้ายก็ผ่านครับ หลังจากที่เราผ่านเสร็จปั๊บ จากนั้นก็ต้องรักษาใช่ไหมการรักษาต้องทำทั้งหมด 4 เรื่องนะครับ 4 เรื่องหนึ่งก็คือนะครับนะเราต้องทำต่อเนื่อง do what you say say what you do ลงบันทึกติดตามเป้าอย่างต่อเนื่อง แต่ละปีก็เพิ่มขีดความสามารถในเรื่องของการแข่งขันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ KPI ต้องท้าทายขึ้นไปเรื่อยๆนะนั่นก็คือทำต่อเนื่อง เสร็จแล้วนะครับทุก1ปีต้องให้ CB เข้าตรวจ เพราะไม่งั้นจะเป็นโมฆะนะทุก1ปีต้องให้เขาเข้าตรวจนะครับนะเขาเรียกว่า surveillance แล้วก็ทุก 3 ปีใบประกาศหมดอายุต้องให้เข้าตรวจเพื่อออกใบ cer ใหม่ และทุกครั้งที่มีการ up version เราก็ต้อง up version ให้จบภายใน3ปี นะครับอย่างเช่น GMP ตอนนี้ก็ up version GMP HACCP ตอนนี้ up version ไปเป็นเวอร์ชัน5 ซึ่งเรียกว่า GHP เดี๋ยววันหลังผมจะมาแชร์เรื่อง GHP ให้ฟังนะครับอาจจะเร็วๆนี้แหละนะ ทีนี้เนี่ยนะครับนะ ขอยังไงนะครับโอเคไหมก็อบรมเอกสารประกาศใช้ตรวจตามภายในทบทวนฝ่ายบริหาร เสร็จแล้วให้ CB เข้าตรวจ จากนั้นรักษายังไง ก็คือต้องทำต่อเนื่องทุก1ปีให้ CB เข้าตรวจทุก 3 ปีใบประกาศหมดอายุให้ CB เข้าตรวจออกใบ cer ใหม่ ทุกครั้งที่มีการ up version ต้อง up version ให้จบเป็น3ปีเอาละพี่น้องครับ จนถึงตอนนี้ เรารู้แล้วว่า HACCP คืออะไร HACCP มีประโยชน์อย่างไร HACCP ขอการรับรองยังไง แล้ว HACCP เนี่ยนะครับ จะรักษาและพัฒนายังไง จากนี้ไปจะเป็นเรื่องของข้อกำหนดครับ HACCP มีข้อกำหนดกี่ข้อ มีทั้งหมด 12 ข้อ นะครับที่เป็นข้อหลักๆนะครับที่ต้องปฏิบัตินะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น 5 step และ 7 principle 5 step ก็คือ 5 ข้อแรก 7 principle ก็คือ 7 ข้อหลัง 5 บวก 7 เท่ากับ 12 12 มีอะไรบ้างนะครับ แล้วมาทำความเข้าใจกันหนึ่งก็คือจะต้องมีการตั้งทีม HACCP ทีม นะสองจะต้องมีการนะครับศึกษารายละเอียดของผลิตภัณฑ์และกำหนดรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ นะเพื่อให้ทุกคนเกิดความเข้าใจไปที่ทางเดียวกัน เสร็จแล้วก็ต้องมีการนะครับกำหนดวิธีการใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้บริโภค เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องมีการ นะครับ เขาเรียกว่าวางแผนเขาเรียกว่าการจัดทำโฟการผลิต นะก็ต้องมีการออกแบบขั้นตอนการผลิตว่าจะต้องผลิตกี่ขั้นตอนนะถึงจะได้มาซึ่งสินค้าที่มีคุณภาพและความปลอดภัยไม่มีการปนเปื้อนของเคมีชีวภาพกายภาพพร้อมกับ condition ของแต่ละขบวนการต้องมีการควบคุมอะไรบ้าง เสร็จแล้วนะครับจะต้องมีการทวนสอบนะครับขบวนการผลิตที่หน้างานจริง ว่ามันสามารถ ควบคุมการปนเปื้อนของเคมีชีวภาพกายภาพได้จริงไหม นะครับก็ไปทำที่หน้างานจริงเลย ก็ไปพิจารณาดูว่าขั้นตอนไหนตัดได้ขั้นตอนไหนรวมได้ขั้นตอนไหนสลับใหม่ได้ขั้นตอนไหนทำให้มันง่ายขึ้นได้นะครับก็ดำเนินการเพื่อให้ได้มาซึ่งสินค้าที่มีคุณภาพและความปลอดภัยนะครับอันไหนตัดได้เขาเรียกว่า eliminate อันไหนรวมได้เขาเรียกว่า combine อันไหนสลับใหม่ได้เขาเรียกว่า rearrangement อันไหนที่ทำให้มันง่ายขึ้นได้โดยใช้เทคโนโลยี IT พวกโยเคเรื่อง jig fixture อะไรเข้าไปจับก็ทำไป เนี่ยเขาเรียกว่า five step จากนั้นก็ seven principle เดี๋ยวจะมาขยายผลนะครับ seven principle เนี่ยนะครับก็คือนะครับหลักการ 7 ประการ นะอันที่1ครับจะต้องมีการวิเคราะห์อันตรายและก็นะครับวิเคราะห์ความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดการปนเปื้อนของเคมีชีวภาพกายภาพอันนี้ตัวผลิตภัณฑ์ ใช่ไหมแล้วก็จากนั้นก็ต้องมีการกำหนด CCP ก็คือ Critical Control Point ว่าจุดไหนที่เป็นจุด CCP เสร็จแล้วก็มีการกำหนดในเรื่องของค่า CCP ว่าค่าที่ไหลคุมได้คุมไม่ได้แล้วจากนั้นก็นำไปสู่เรื่องของการติดตามการทบทวนว่าตกลงมันคุมอยู่หรือคุมไม่อยู่ถ้ามันคุมไม่อยู่ก็ต้องมีการกำหนดมาตรการแก้ไขในสิ่งที่มันเบี่ยงเบนเสร็จแล้วก็ไปสู่เรื่องของนะครับ principle ที่ 7 ก็ไปในเรื่องของการ ทวนสอบ verification นะครับเพื่อที่จะรู้ว่าขบวนการของเราเนี่ยนะครับยังสามารถควบคุมการปนเปื้อนของเคมีชีวภาพกายภาพได้ไหมนะครับเพื่อที่จะยกระดับนะครับในการทำงานในปีต่อไปอันนี้คือต้องทำปีละครั้งนะครับเพื่อยกระดับในการทำงานปีต่อไปเนี่ยให้นะครับมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากขึ้น นะครับเสร็จแล้วข้อ principle ที่ 7 ก็นำไปสู่การจัดทำเป็นเอกสารบังคับใช้ขยายผล เอาละผมจะมาขยายผลดังนี้นะครับทั้งหมด 12 ข้อข้อที่ 1 คือการตั้งทีม ทีมมาจากไหนทีมต้องมาจากทุกหน่วยงาน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องการผลิตไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผลิตฝ่ายวิศวกรรมฝ่ายซ่อมบำรุงฝ่าย QC นะครับฝ่ายจัดซื้อฝ่ายขายต้องเข้ามาร่วมกัน นะครับนะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับนะพอเราได้ทีมแล้วเราต้องแต่งตั้งหัวหน้าทีมหัวหน้าทีมต้องเป็นคนที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของนะครับการควบคุมเรื่องของอาหารปลอดภัยพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากสาย QA เพราะพวกนี้มันมาจากอะไรครับมาจากพวก food science แล้วก็จะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการควบคุมเคมีชีวภาพกายภาพเป็นอย่างดีเพราะเขาถูกฝึกมาอย่างนี้ นะครับแล้วก็ต้องมีการกำหนดบทบาทอำนาจหน้าที่นะครับให้ทีมนะครับแล้วก็อบรมให้เขามีทักษะมีความสามารถ ที่จะไปทำงานได้ อันนี้คือภารกิจของฝ่ายบริหารนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราได้ทีมแล้วเนี่ยนะครับ ทีมนี้แหละครับเขาเป็นทีมที่มีความรู้มีความสามารถ เขาต้องมากำหนดรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ ชื่อผลิตภัณฑ์อะไรต้องบรรจุยังไงต้องอยู่ในสภาพอุณหภูมิเท่าไหร่การขนส่งต้องดูยังไงนะครับนะส่วนผสมต่างๆมีอะไรบ้างกำหนดมาให้หมดครับ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจไปทางเดียวกัน เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ไปสู่เรื่องของข้อที่ 3 ครับ ว่าด้วยเรื่องของการกำหนดวิธีการใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้บริโภคนะครับจะกินก่อนอาหารหลังอาหารจะเคี้ยวก่อนกินหรือว่าจะกินกับน้ำเย็นน้ำร้อนอะไรต่างก็ว่ากันมานะจะต้องอยู่ในสภาพอุณหภูมิเท่าไหร่นั่นนี่โน่น นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้บริโภคนะครับนะอันนี้ก็เป็นการกำหนดวิธีการใช้เพื่อไม่ให้ผู้บริโภคเนี่ยใช้ผิดวิธีด้วย เสร็จแล้วก็ไปสู่เรื่องของการออกแบบขั้นตอนการผลิต การออกแบบขั้นตอนการผลิตเนี่ยนะครับจะต้องตระหนักถึงเรื่องของเมื่อออกแบบแล้วผลิตแล้วนะครับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ต้องได้ แล้วก็ต้องมีความปลอดภัยด้วย คือจะต้องไม่มีการปนเปื้อนของเคมีชีวภาพกายภาพเนี่ยอันนี้คือความตระหนักที่ต้องมี แล้วต้องผลิตนะครับโดยใช้ต้นทุนที่ต่ำแล้วต้องผลิตเนี่ยนะให้ใช้เวลาที่เร็วนะครับคุณภาพต้องได้นะเวลาในการผลิตต้องสั้น แล้วก็ใช้ต้นทุนที่ต่ำแล้วก็ต้องรวมถึงความปลอดภัย โดยจะต้องไม่มีการปนเปื้อนของเคมีชีวภาพงั้นต้องมีกี่ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเนี่ยจะต้องดำเนินการยังไง และต้องคุม condition อะไรบ้าง ต้องออกแบบมาให้หมด simulation ออกมา เสร็จแล้วจะมั่นใจได้ยังไงว่านะครับในการผลิตจริงมันจะสามารถที่จะผลิตงานให้มีคุณภาพ แล้วก็นะครับสามารถควบคุมอันตราย โดยไม่มีการปนเปื้อนของเคมีชีวภาพกายภาพได้ แน่นอนที่สุดครับนะเราต้องมีการไปทวนสอบที่หน้างานจริง ตั้งเครื่องเลย run งานเลย เอาเด็กเข้าเลย แล้วก็ดูซิว่าผลมันออกมาเนี่ยนะครับคุณภาพได้ไหมนะครับแล้วก็สามารถควบคุมเคมีชีวภาพกายภาพได้ไหมไป test กับห้องแลบแล้วมันผ่านไหม นะครับทีนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการทำหน้างาน ก็มีการลองผิดลองถูก อะไรที่ตัดได้ตัดอะไรที่รวมได้รวม อะไรที่จัดเรียงใหม่ได้จัดอะไรที่ทำให้ง่ายขึ้นได้ทำเลยครับ จนได้ขบวนการที่เรา firm ละ เราทวนสอบเรียบร้อยแล้วนะครับว่าโอเคกระบวนการนี้โอเค จากนั้นค่อยจะไปทำ mass production ครับ นะห้าข้อจบเลยนะครับ เราเรียกว่า seven principle นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นนะ seven principle เมื่อกี้คือ five step ต่อไปคือ seven principle นะครับนะคืออย่างนี้ครับ ขั้นตอนที่6เนี่ยนะครับนะก็คือเราจะต้องมีการคือทีมนี้ครับทีม HACCP ทีมนี้ครับจะต้องไปทำการวิเคราะห์ นะไปทำวิเคราะห์อะไรวิเคราะห์อันตรายและความเสี่ยงของทุกขั้นตอนเลยครับที่จะก่อให้เกิดการปนเปื้อนของเคมีชีวภาพกายภาพปฏิตัวผลิตภัณฑ์ โดยมีการตั้งคำถามอย่างนี้ครับไล่ทุกขั้นตอนเลยครับตั้งแต่หัวจรดท้ายเลยครับไล่เลยนะครับแล้วก็ นะถามว่าขั้นตอนนี้มีปัจจัยอะไรบ้างที่จะก่อให้เกิดการปนเปื้อนของเคมีชีวภาพกายภาพถ้ามีแล้วมันเกิดบ่อยไม่บ่อยเกิดแล้วกระทบแรงไม่แรงถ้ามันเกิดบ่อยและกระทบแรงก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่เป็นอันตรายและขั้นตอนที่เป็นความเสี่ยงเขาเรียกว่าพื้นที่สีแดงเป็น significance เราก็เลยถือว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่เป็นอันตราย นะครับโอเคไหมเนี่ยนั้น เราก็นะครับทำการสำรวจไปทุกขั้นตอนเลยถามแบบนี้มีปัจจัยอะไรบ้างที่ก่อให้เกิดการปนเปื้อนของเคมีชีวภาพถ้ามีเกิดบ่อยไม่บ่อยเกิดแล้วกระทบแรงไม่แรงนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ถามไปทุกขั้นตอนจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะ จากทั้งหมดเนี่ย10 กว่าขั้นตอนอาจจะเหลือแค่ 3-4 ขั้นตอนที่เป็นขั้นตอน CCP ขั้นตอนที่เป็นอันตราย นะครับก็เอาตามจริง เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเรารู้ว่าขั้นตอนไหนเป็นขั้นตอนที่อันตรายคำว่าอันตรายหมายถึง อาจจะมีเคมีอย่างเดียวอาจจะมีเคมีแล้วก็ชีวภาพอาจจะมีเคมีชีวภาพกายภาพหรืออย่างใดอย่างหนึ่งถือว่าเป็นขั้นตอนอันตรายหมด นะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเรารู้ว่าขั้นตอนไหนเป็นขั้นตอนที่มีความเสี่ยงและขั้นตอนอันตรายจากนั้นก็ต้องมาทำในส่วนของข้อที่7ก็คือเรื่องของแล้ว จุดไหนคือจุดอันตรายคราวนี้ต้องใช้ decision tree เข้ามาแล้วจะต้องมีการตั้งคำถามทั้งหมดเนี่ย4คำถาม นะครับว่านะขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่นะครับ ขั้นตอนนี้มีมาตรการควบคุมในการลดนะครับอันตรายหรือไม่ ถ้าไม่ก็ถามต่อว่าแล้วมีความจำเป็นไหมถ้ามีความจำเป็นนะครับก็ต้องไปต่อขั้นตอนที่2คำถามที่2คำถามที่2ก็คือว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สามารถที่จะนะครับเพิ่มอันตรายหรือจะลดอันตรายได้ไหมถ้าใช่นะครับถ้าใช่นะนั่นคือ CCP นะนั่นคือ CCP ถ้าไม่ใช่นะครับก็ไปต่อคำถามที่3ว่านะครับมันสามารถที่จะนะครับลดหรือเพิ่มได้ไหม ถ้าใช่นะครับ นะก็ไปต่อขั้นที่4ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่จุด CCP คำถามที่4ก็ถามว่าแล้วขั้นตอนข้างหน้าเนี่ยขั้นตอนถัดไปเนี่ยสามารถที่จะนะครับลดหรือดักอันตรายพวกนี้ได้ไหมถ้าดักได้ก็ไม่ใช่ CCP ถ้าดักไม่ได้นั่นคือ CCP เพราะมันมีโอกาสที่จะหลุดไอ้เรื่องของอันตรายเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเคมีชีวภาพกายภาพไปถึงผู้บริโภคนี่ก็คือการใช้ decision tree คำถาม4คำถามเพื่อค้นหาจุด CCP หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเราได้จุด CCP ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิความชื้นนะครับจุดที่จะต้องมีการนะครับ จุดที่ต้องมีการแปรรูปพิเศษนะครับพวกนี้จะต้องมีมาตรการควบคุม เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเรารู้ว่าจุดไหนคือจุด CCP อุณหภูมิความชื้นนั่นนี่โน่นต่อมา แล้วค่าเท่าไหร่ว่าเป็นค่าที่ CCP ค่าเท่าไหร่ว่าที่เป็นค่าที่อันตรายใช่ไหมนะครับค่าเท่าไหร่เป็นค่าที่อันตรายใช่ไหม ก็ต้องกำหนดมาสิว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ความชื้นเท่าไหร่ <coughs> บวกลบเท่าไหร่ต้องกำหนดมาให้หมดถูกป่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเรารู้ว่า <coughs> นะครับค่าเท่าไหร่เป็นค่าอันตรายเสร็จแล้วก็ต่อด้วย อะไรครับ ต่อด้วยนะต้องมีมาตรการนะครับในการเฝ้าระวังเฝ้าติดตาม ว่าตกลงมันคุมอยู่หรือคุมไม่อยู่ถูกไหม ถ้ามันคุมอยู่ก็โอเค ถ้ามันคุมไม่อยู่ก็ต้องมีมาตรการแก้ไขป้องกันใช่ไหมงั้นเราต้องกำหนดว่าใครต้องสื่อใครนะครับต้องนะครับติดตามอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ลงบันทึกแบบฟอร์มไหน นะแล้วลงบันทึกแบบฟอร์มไหนนะครับแล้วก็เกณฑ์เท่าไหร่ที่ยอมรับได้นะครับเขาจะต้องดูกราฟยังไงนะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับขั้นต่อมา ก็คือมันก็จะมีอยู่2อย่างก็คือคุมอยู่กับคุมไม่อยู่ ถ้าคุมอยู่ก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าคุมไม่อยู่ก็ต้องมีมาตรการแก้ไขและป้องกันใช่ไหมถ้าคุมไม่อยู่ใช่ไหมก็ต้องมีการแก้ไขค่าที่มันเบี่ยงเบน นะเสร็จแล้วข้อต่อมาครับนะเราก็ต้องมีการ ทวนสอบ นะ verification ว่าระบบของเราเนี่ยนะครับขบวนการของเราเนี่ยที่เราทำมาเนี่ยมันสามารถที่จะควบคุมการปนเปื้อนของเคมีชีวภาพได้จริงไหม ซึ่งเครื่องมือในการทวนสอบหรือเครื่องมือในการ verification เนี่ยมีหลายตัว เช่นนะครับการตรวจติดตามภายในก็ถือว่าเป็น verification การทบทวนฝ่ายบริหารก็เป็น verification การ validation ก็เป็นเรื่องของ verification การ ทำ swab test ก็เป็นเรื่องของ verification การสอบเทียบก็เป็นเรื่องของ verification การตรวจสอบผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายก็เป็นเรื่องของ verification และการทบทวนเรื่องของเอกสารข้อมูลการบันทึกก็เป็นเรื่องของ verification ทั้งหมดเนี่ย เราก็จะรู้ว่าขั้นตอนไหนขบวนการไหนที่มันกระทบลบกระทบบวก มันสอดคล้องไม่สอดคล้อง เพื่อนำไปจัดทำแผน HACCP plan นะครับให้มันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากขึ้นในปีต่อไป เสร็จแล้วครับก็ไปนะครับขั้นตอนที่ 12 ขั้นตอนสุดท้าย นะครับเขาเรียกว่าจัดทำเป็นระบบเอกสารบังคับใช้ขยายผล นะก็ต้องมีคู่มือมี SOP มี WI มีแบบฟอร์มคำบันทึกนะครับก็ต้องมีการควบคุมเอกสาร มีการควบคุมคำบันทึกนะครับมีการ trace back นั่นนี่โน่นนะครับเพื่อเอาไปปฏิบัติใช้อย่างจริงจัง นะครับถ้าเราสามารถที่จะนะครับทำตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 12 ซึ่งแบ่งออกเป็น 5 step 7 principle เนี่ยได้ครอบคลุมตามที่ผมพูด แล้วถ้าเขาถามและตอบได้มีหลักฐานอ้างอิงและสอดคล้อง ท่านก็จะผ่าน HACCP Codex แน่นอนเอาละสรุปอีกนาทีหนึ่ง สำหรับนะครับ <coughs> นะขมวดปมให้กับผู้บริหารเรานะครับ ว่า HACCP คืออะไร มีประโยชน์อย่างไร ขอยังไง รักษายังไง และมีข้อกำหนดอะไรบ้างที่ต้องปฏิบัติเริ่มนะครับ มันคืออะไร มันคือนะครับระบบหนึ่งนะครับที่เอามาใช้ควบคุมในการปนเปื้อนของเคมีชีวภาพกายภาพใช้ลดนะครับอันตรายและความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดการปนเปื้อนของเคมีชีวภาพกายภาพใช่ไหม นี่คือขบวนการของเขา ซึ่งจะเน้น process และจะเน้นของ products แต่ประโยชน์ก็คืออะไรนะครับผู้บริโภคก็จะมีความเชื่อมั่นในเรื่องของคุณภาพของผลิตภัณฑ์ และก็ความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ เขาจะเชื่อมั่นว่านะครับถ้าผ่านระบบนี้นะก็น่าจะสามารถควบคุมเคมีชีวภาพกายภาพได้ไม่มีอันตรายละ นะมันคืออะไรจบมันมีอยู่ยังไงจบแล้วขอยังไง ก็ก่อนขอก็ต้องเตรียม5ขั้นตอนอบรมเอกสารประกาศใช้ทบทวนฝ่าย อบรมเอกสารประกาศใช้ตรวจติดตามภายในทบทวนฝ่ายบริหารจบ เสร็จแล้วก็ให้ CB เข้าตรวจ ถ้าผ่านก็คือผ่าน ถ้าไม่ผ่านก็แก้คา หลังจากนั้นเนี่ยนะครับแล้วจะรักษายังไงก็ทำต่อเนื่องทุก 1 ปีต้องให้ CP เข้าตรวจทุก 3 ปีต้องให้ CP เข้าตรวจออกใบ cer ใหม่ทุกครั้งที่มีการ up version ต้อง up version ให้จบภายใน3 ปี นะเสร็จแล้วข้อกำหนดมีกี่ข้อนะครับข้อกำหนดเนี่ยนะครับมีอยู่ทั้งหมด 12 ข้อนะครับซึ่งวันนี้เราก็ต้องทำทั้งหมด 12 ข้อ ถ้าเขาถามแล้วตอบได้มีหลักฐานนั่งเองก็คือผ่านนะครับข้อที่ 1 ก็คือการตั้งทีม HACCP team ข้อที่ 2 ก็คือเรื่องของการนะครับศึกษารายละเอียดของผลิตภัณฑ์นะครับข้อที่ 3 ก็คือการกำหนดวิธีการใช้เพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้บริโภคนะครับแล้วก็ข้อที่ 4 ก็คือนะครับนะจัดทำแผนภูมิการผลิต นะข้อที่ 5 ก็คือทวนสอบแผนภูมิการผลิตที่หน้างานจริง ข้อที่ 6 ก็คือเรื่องของการวิเคราะห์อันตราย และก็ความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดการปนเปื้อนของเคมีชีวภาพกายภาพทุกขบวนการของการผลิต นะครับนะตั้งแต่ขาเข้าไปจนถึงขาออกเลย เสร็จแล้วเนี่ยนะครับจะต้องมีการกำหนด CCP Critical Control Point จากนั้นต้องมีการกำหนดค่า CCP ว่าบวกลบเท่าไหร่ และจากนั้นก็ต้องมีการติดตามเฝ้าระวังนะครับว่าเราสามารถควบคุม CCP ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้หรือไม่อย่างไรนะครับจากนั้นถ้ามันไม่สามารถที่จะควบคุมได้มีเกิดค่าเบี่ยงเบนขึ้นเราก็ต้องมีมาตรการแก้ไขและป้องกัน โดยการวิเคราะห์หาสาเหตุแนวทางการแก้ไขตามหลักการของ YY Analysis นะครับจากนั้นเนี่ยครับก็ต้องมีการทวนสอบ เพื่อให้มั่นใจว่านะครับนะ process ที่เราดำเนินการอยู่ สามารถส่งผลทำให้ product เกิดคุณภาพและเกิดความปลอดภัยนะครับโดยใช้เครื่องมือหลาย ๆ ตัวนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปสู่เรื่องของการจัดทำเอกสารนะครับการบังคับใช้และการขยายผลนะครับวันนี้นะครับก็คงแบ่งปันแค่นี้ เดี๋ยววันต่อไปนะครับจะแวะมาแบ่งปันให้เป็นระยะระยะนะครับ ก็ขอบคุณมากสำหรับพี่น้องนะครับร่วมสายบุญตลอดจนผู้บริหารหวังว่าท่านจะนำนะครับ concept เหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ